ทักทายเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็เอาอาหารมาให้ น้องปลา น้องปลาไปใส่นอ เฮ้ย ขึ้นมาบ่น้องปลาเนี่ย น้องปลาเสีย คือบ่ขึ้นมานึบนับนึบนับคือเก่า ทักทายเพื่อนๆเด้อค่ะ น้ำก็เหลืออยู่ประมาณสองเมตรท่วมหัวยืนมือค่ะเพื่อนๆ บ่อนี่ลึก หกเจ็ดเมตร น้ำลดลงไปแล้วประมาณสองเมตร คือบ่เห็นน้องปลาจวบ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  หึ น้องปลาคือบ่มาโชว์แม่แน่โอ้ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่แบบวิถีบ้านๆของเฮานั่นล่ะ แม่ก็เอาอาหารมาให้คือเก่า แต่ว่าน้องปลาสิรู้สึกเบาบางอยู่ น้องปลามุดขี้ตม น้องปลามุดขี้ตมอยู่ มาโชว์พี่ป้าน้าอาเพิ่นแหน่มื้อนี้ วันอาทิตย์ พ่อเพิ่นเอาอาหารธรรมชาติลงให้หลาย เลยพอมีอยู่ค่ะ ให้อีกแน่ ให้อีกบ่พ่อ ออกมากินเด้อ ออกมากินเด้อ ออกมากินนะคะ ไปไสแม่คือบ่เห็นนี่ หายไปไหน ออกมาออกมา ใส่มีคนมากวนหลายเด้ พูนทั้งพูนก็ดิ้นนับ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 อยู่
นี่ผู้ใดมาเฮ็ดหยัง ส่วนมีตัวอยู่
ออกมาเด้อค่ะ นี่แหละค่ะวิถีบ้านบ้าน พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สองคนตายาย นี่แหละค่ะบ่ออาหารพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ตู้กับข้าว มื้อนี้ก็สิได้ไปป่นจักโตหนึ่ง ก็ป่นแล้วก็สิเก็บผักดอกแค แลงนี้ก็สิหุงข้าว ป่นปลาล่ะค่ะ กินง่ายๆอยู่สองคน ตายาย สองคนตายายกินง่ายๆ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่สิได้ไปเอาโตหนึ่ง หนึ่งตัวก็พอแล้ว มื้ออื่น อยากกินจังมาเอาใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูนะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่รับชมจบจ้า สวัสดีค่ะ